สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะครับวันนี้เราถึงแม่กนกันแล้วนะครับ ทบทวนนะครับสำหรับครั้งที่แล้วคุณครูสอนเกี่ยวกับมาตราแม่กบใช่ไหมลูกก็คือตัวสะกดที่ตรงตัวก็คือบอใบไม้ส่วนที่ไม่ตรงตัวมีอะไรบ้างครับก็จะมี ปอปลาใช่ไหมฟอฟัน พอพานใช่ไหมลูก นั่นก็คือแม่กบนะครับส่วนวันนี้เราจะมาเรียนรู้แม่กนนะครับหรือมาตรากนเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ พร้อมยังเอ่ยเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเราไปก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวเราไป รับฟังจุดประสงค์ก่อนจุดประสงค์นะครับก็คืออธิบายความหมายของมาตราแม่กนได้เขียนคำในแม่กนได้นะครับมีมารยาทในการอ่านนะครับ อย่าลืมนะครับทุกๆครั้งที่เราเขียน คำแม่กนที่คุณครูให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดไปนั้นอย่าลืมฝึกอ่านนะครับเพราะว่าคุณครูจะมีการทดสอบการอ่านนะครับหลังจาก ที่พวกเราได้เขียนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาดูจากคำก่อนนะครับคำแรกอ่านว่าอะไรครับ ช้อน ฟัน เทียน หมอน นอน เห็นไหมครับสังเกตไหมลูกว่าคำทุกคำเป็นยังไงครับ เป็นคำที่สะกดด้วยนอหนูนั่นเองนะครับเห็นไหมครับชอนอชอนไม้โทช้อนเห็นไหมครับ สังเกตไหมลูกว่าตัวนี้ก็ออกเสียงด้วย นะครับสะกดด้วยนอหนูนะครับตรงตามเลยตรงตามมาตราแม่กนเลยนะครับต่อไปฟออะนอฟัน ทอเอียนอเทียน หอนอนะครับหอมออนอหมอนนะครับ อันนี้จะเป็นคำอักษรนำนะครับถ้าจะเป็นเมื่อก่อนคุณครูจะอ่านหอนำมอเป็นหมอหมออนอหมอนแต่ทีเนี้ยนะครับเพื่อความให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นหอมออนอหมอนนะครับต่อไป นอน นออนอนอน นะครับ นอกจากคำที่คุณครูกล่าวมาเมื่อกี้นะครับที่เป็น คำในมาตรา กนแล้วนะครับมาตราแม่กนนะครับยังมีคำอื่นอีกมากมายเลยในชีวิตประจำวันเราใช่ไหมครับ มาดูความหมายของมาตรากนก่อนนะครับมาตรากนนะครับลูก ก็คือ คำนะครับ ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา นะครับแต่อันนี้คือตรงตัวเลยนะลูกแต่ นอกจากนี้นะครับและ นะครับมียอผู้หญิง นอเนนรอเรือรอริง รอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราซึ่งออกเสียงนอเหมือนกัน นะครับ ก็คือนอกจากนอหนูแล้วยังมี5ตัวอักษรนี้นะครับที่อยู่ในแม่กน นะครับถึงจะไม่ใช่นอหนูแต่ออกเสียงเหมือนนอหนูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าการพวกเราเห็นคำว่าการไหมครับ พวกเราเห็นกอาลอการใช่ไหมลูกแต่เวลาออกเสียงเป็นไงถ้าเราเขียนกอานอการเป็นไงครับก็อ่านการเหมือนกันแต่ต่างที่ตัวสะกดนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเสียงนอหนูเหมือนกันเราจึง ให้รวมนะครับรอเรือรอลิงเนี่ยรอจุฬานอเนนแล้วก็ยอผู้หญิงเนี่ยอยู่ใน ตัวสะกดแม่กน นะครับ จำให้ดีนะครับอย่าไปสับสนกับแม่เกยนะอย่างยอผู้หญิงนะครับยอผู้หญิงไม่ใช่ยอยักษ์นะครับยอยักษ์จะอยู่ในแม่เกยมีตัวเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเป็นยอผู้หญิงจะเป็นเสียงของนอหนูนะครับ มาดูครับอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือรูปภาพอะไรครับ องุ่นนั่นเองนะครับนี่ไงครับองุ่นเห็นไหมครับ ออะอะหองออุนองุนไม่เอกงุนนะครับองุ่นนะครับคำนี้ เป็นคำที่มี อักษรนำอยู่ข้างหน้านะครับมันอาจจะซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ต่อไป นะครับอะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้อะไรครับ ที่อยู่อาศัยของเราเรียกว่าอะไรครับ บ้านนะครับ บออานอบานไม่โทบ้านนั่นเองนะครับอันนี้อะไรเอ่ย โอ้เหรียญทองช็อกโกแลตหรือเปล่า เหรียญนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เป็นยอผู้หญิงด้วยแต่ออกเสียงเป็นนอหนูไหมครับหอรอเอียนอเหรียญใช่ไหมแต่เนี่ยเราจะเป็นหอรอเอียยอเหรียญนะครับจำให้ดีนะเหรียญจะออกเสียงนอหนูแต่ว่าจะเป็นยอผู้หญิงนะครับต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย เขาทำอะไรกันครับกำลังตักบาตรใช่ไหมลูกหรือใส่บาตรนะครับ เขากำลังทำบุญนั่นเองก็คือบออุยอบุญนะครับเห็นไหมครับถ้าเขียนเป็นบออุนอบุญก็ได้แต่คำที่ถูกต้องของคำว่าบุญตัวนี้จะต้องใช้เป็นยอผู้หญิงนะครับ ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยพิน เห็นไหมครับพออีนอพิน อันนี้อะไรครับฟุตบอล เห็นไหมครับฟออุตอฟุตบออลอบอลนะครับถ้าบอลที่หมายถึงฟุตบอลที่เราเตะก็คือบอลนั่นเองนะครับอันนี้อะไรแล้ว อันนี้ก็คือ อะไรครับอ้อยหรือเปล่าน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาลนออำนำไม่โทน้ำตออาลอตาลนะครับ ต่อไป ตัวอะไรเอ่ยลิง ลิงเอาลิงมันเป็นงองูนะครับแต่ที่คำที่เป็นอันนี้คืออะไรครับ วานอนครับ วออาวา นอรอนอน เด็กๆอาจจะ เคยคุ้นหูคุ้นตามาบ้างนะครับกับการที่ใช้ตัวพยัญชนะต้นตามด้วยรอเรือแล้วออกเสียงเป็นออ่างนอนอูสระอนอหนูใช่ไหม นะครับนี่ก็จะคือเป็นคำหนึ่งที่เราจะเจอมาอย่างเช่นนอนกรอย่างเงี้ยนะครับเป็นคุณครูก็จะใช้วิธีจำง่ายๆก็คือนอรอนอน หรือกอรอกรอย่างนี้นะครับอาจจะมีสอรอสอนอย่างเงี้ยที่พวกเราจะได้เจอบ่อยกับทอรอทอนอย่างนี้นะครับให้เด็กๆจำไว้นะครับถ้าเจอ ไม่ใช่นอโอรอนะครับ บางคนอาจจะสับสนนะครับ ถ้าเป็นรอเรือตามท้ายแบบนี้นะครับแบบไม่มีสระอื่นเลยเนี่ย นะครับก็จะอ่านเป็นสระ อกับนอหนูนะครับเหมือนเช่นอันนี้เป็นวานอนอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้โห ปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับก็คือวาน วออาลอวานนั่นเองนะครับต่อไปครับมาสรุปคำที่เราเรียนรู้เมื่อกี้กันก่อนก็มีคำว่าอะไรครับองุ่น บ้านใช่ไหมครับเหรียญ บุญ พินฟุตบอลน้ำตาลวานอนแล้วก็วานนะครับซึ่งคำเหล่านี้อยู่ในตัวสะกดมาตรากลนั่นเองนะครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วเราทราบแล้วว่า มาสรุปง่ายๆก่อนก็คือเมื่อกี้มีอะไรบ้างมีนอหนู มียอผู้หญิงนอหนูยอผู้หญิงนอเนนลอลิงรอเรือรอจุฬาใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ในมาตราแม่กน นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้กันแล้วคุณครูก็จะมีใบงานนะครับให้เด็กๆไปสำรวจมาตราแม่กนนะครับให้มาได้มากที่สุดแล้วฝึกอ่าน ครูเห็นหลายคนนะครับเขียนมาให้ครูแต่ไม่รู้ว่าอ่านออกหรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูจะโทรไปสุ่มนะครับเป็นเด็ก สุ่มเป็นบางคนนะครับแล้วให้ฝึกอ่านให้คุณครูฟังนะครับเมื่อไหร่ที่คุณครูโทรไปเตรียมสมุดไว้ด้วยนะครับคุณครูก็จะให้ฝึกอ่านนะครับหรือคนไหนกลัวว่าคุณครูจะ ให้ฝึกอ่านผ่านทางโทรศัพท์งั้นก็ อัดคลิปเสียงส่งมาในไลน์ก่อนเลยก็ได้นะครับ นะครับให้เด็กๆไปสำรวจนะครับคัดเสร็จ เขียนคำลงไปนะครับให้ได้มากที่สุดแล้วถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปก่อนนะครับสรุปสิ่งที่เราเรียนในวันนี้ก็คือมาตราแม่กนนะลูก คำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะครับตรงตามมาตรามียอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่ออกเสียงนอเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นการบ้านโรงเรียนบุญคุณครูฟุตบอลวานอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ หวังว่าวันนี้เด็กๆนะครับจะมีความรู้เกี่ยวกับมาตราแม่กนมากยิ่งขึ้นนะครับเด็กๆก็อย่าลืมไปสำรวจนะครับ คำมาตราแม่กนนะครับแล้วก็สำรวจเสร็จบันทึกแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะโทรไปสุ่มเพื่อตรวจสอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP นี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ